สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กันอีกครั้ง วันนี้ขอทำนายดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีกันย์ การทำนายเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกันย์เท่านั้นนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่าน ราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม เดือนมีนาคมนี้ก็ค่อนข้างจะโดดเด่นหลายๆเรื่องนะคะ เพราะจะมีดาวหลายดวงโคจรให้คุณกับดวงชะตา ได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์ ได้ตำแหน่งทางดวงดาวที่ดี ไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารที่ย้ายเป็นราชาโชคและออกจากภพมรณะแล้ว และดาวศุกร์ที่เป็นดาวการเงินจะโคจรได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุด อุดในทางโหราศาสตร์หมายถึงสูงส่ง เมื่อดาวการเงินดาวศุกร์เป็นอุดนั่นก็หมายถึงว่าเจ้าชะตาจะมีวาสนาที่ดีทางการเงิน จะมีโอกาสเป็นเศรษฐีเป็นช่วงที่มีเสน่ห์เมตตา มีความรักที่ราบรื่น มีความสุขสมหวัง มีชื่อเสียงและมีความสำเร็จ แต่ยังไงก็ตามนะคะ เดือนมีนาคมนี้นะคะ ชีวิตจะผ่านไปรวดเร็วมาก เพราะว่าดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของเราเดินหน้าอย่างรวดเร็วข้ามถึงสามราศี ถ้าพูดถึงในด้านดีนะคะ การที่ดาวประจำตัวของเราเดินหน้าได้ จะมีความก้าวหน้าต่างๆมาให้เห็น ทั้งในเรื่องของตัวเอง เรื่องของงานที่เราต้องรับผิดชอบ เพราะก่อนหน้านี้นะคะ คนราศีกันย์ทุ่มเทอะไรไปมากมาย แต่ยังไม่เห็นความก้าวหน้าความสำเร็จเท่าที่ควร เพราะดาวพุธนะคะ โคจรอยู่ในราศีมังกรเป็นเวลาเกือบสามเดือน มีทั้งเดินหน้าถอยหลังสลับไปสลับมา ชีวิตของเราแทบจะไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนเลย พอเดือนมีนาคม ดาวพุธอยู่ในราศีมังกรแค่เพียงวันที่แปดมีนาคมนี้เท่านั้น จากนั้นจะย้ายไปอยู่ราศีกุมในช่วงวันที่เก้ามีนาคมถึงยี่สิบห้ามีนาคม ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับดาวศุกร์ดาวการเงินที่โคจรเป็นมหาอุดในวันที่ยี่สิบหกมีนาคม ดังนั้นวันที่เก้าถึงยี่สิบห้ามีนาคม ดาวประจำตัวของเราโคจรอยู่ในภพอริ ช่วงนี้ต้องทนเหนื่อยนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ปัญหาชีวิตต่างๆ ช่วงวันที่เก้าถึงยี่สิบห้ามีนาคม มันก็จะยังมีเข้ามานะคะ ยิ่งดาวพุธเข้าไปโคจรอยู่ในบ้านเรานะคะ ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรู ต้องระวังเรื่องของการเดินทาง ระวังคำพูดคำจา บางทีอาจจะพลั้งปากไม่ทันได้คิดก่อนนะคะ บางทีคำพูดเราเนี่ยอาจจะเป็นคำพูดประชดประชันไปทำร้ายจิตใจคนที่รับฟังอยู่ หรืออีกความหมายก็คืออาจจะมีการผิดสัญญา บางคนรับปากอะไรเราไว้แล้วแต่ไม่ทำตามอย่างที่ตกลงกันไว้ ด้านการงานก็จะมีเรื่องการแก้ไขงาน การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ เราอาจจะไปเจอลูกค้าที่เรื่องมาก อาจจะต้องไปเจอลูกค้าที่พูดยากเข้าใจยาก โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจานะคะ จะทำให้ชาวราศีกันเนี่ยเรียกได้เลยว่าโคตรเหนื่อยเลยนะคะ ที่ต้องไปเจรจากับคนแบบนี้ แต่ยังไงอดทนแค่แป๊บเดียวเองนะคะ พอหลังวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมไปนะคะ ชีวิตก็จะโล่งขึ้น โปร่งขึ้น ค่อนข้างที่จะสบายใจมากขึ้น ชาวราศีกันมีเกณฑ์ในเรื่องที่จะสามารถทำงานยากได้สำเร็จนะคะ ดาวอังคารที่ไปโคจรเป็นราชาโชคอยู่ในภพสุภะ ท่านที่เจ็บป่วยไข้อาการก็จะดีขึ้น เพราะดาวอังคารย้ายออกจากมรณะแล้วนะคะ อังคารเป็นราชาโชค ชาวราศีกันจะได้รับการยอมรับนับถือและเป็นที่ชื่นชมในหมู่เพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเดือนนี้อาจจะยังมีความเหน็ดเหนื่อยเข้ามา แต่ยังไงก็มีความก้าวหน้าและความสำเร็จอยู่เช่นกัน เรื่องเงินทองโชคลาภนะคะ ตั้งแต่ สิบเก้า มีนาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินและดาวสุภะนะคะ หมายถึงความสุขความเจริญความสำเร็จจะโคจรเข้าไปในราศีมีนได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุด พอวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ดาวพุธดาวประจำตัวของเราโคจรออกจากอริมากุมดาวการเงินได้ตำแหน่งดาวคู่ธาตุ ดาวพุธดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำไปโคจรในราศีธาตุน้ำให้คุณกับดวงชะตาสูงนะคะ ถึงแม้ว่าดาวประจำตัวจะได้มาตรฐานที่เป็นปะก็แทบจะไม่มีผลเลย ทำให้เรื่องการเงินโชคลาภความรักจะเป็นช่วงที่ดีมาก จะมีโชคดีทางด้านการเงินเข้ามาประสบความสำเร็จเรื่องการขอเครดิตสินเชื่อก็มีโอกาสได้นะคะ บางคนมีโอกาสใช้หนี้ใช้สินหมดได้เลย คนค้าขายจะเป็นช่วงเวลากอบโกยร่ำรวย มีรายรับที่ดี หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด แต่กว่าดาวศุกร์จะให้คุณกับเรานะคะ ต้องรอนะคะถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคมไปแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงต้นเดือนมีนาคมนะคะ ดาวศุกร์ยังโคจรเป็นอริกับดวงชะตา ดังนั้นต้นเดือนกลางเดือนนะคะ ต้องบริหารการรับรายจ่ายให้ดีนะคะ ส่วนด้านความรักก็จะคล้ายกับเรื่องเงินนะคะ เพราะว่าช่วงต้นเดือนกลางเดือนเนี่ย ดาวศุกร์กับดาวพุธโคจรในภพอริ ต้องระวังนะคะ คนมีคู่ก็จะต้องระวังเรื่องปากเสียง การผิดสัญญา มีการประชดประชันกัน แต่พอปลายเดือนมีนาไปความรักก็จะกลับมาดีกันอีกครั้ง ส่วนใครมีแฟนเจ้าชู้หรือว่าตัวเราเองนะคะ ที่มีเสน่ห์นะคะ อาจจะมีการปันใจไปให้คนอื่น ระวังจะกลายเป็นเรื่องของมือที่สามนะคะ ด้านคนโสดนะคะ ก็ให้เน้นกับคนที่อยู่ไกล เน้นระยะทางไกล เน้นคนต่างชาติต่างภาษานะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดวงชะตาส่งเสริมให้เราด้านนี้นะคะ ส่วนด้านสุขภาพให้ระวังภัยจากความร้อน ระวัง ระวังภัยจากไฟ โรคหัวใจ สุขภาพเกี่ยวกับดวงตาอาจจะมีการเบลอเบลอมองไม่ชัด ตาแห้งแสบตาก็ได้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ